หน้าบ้านเดียววันนี้ตั้งตอนนี้เมื่อหน้า ตอนนี้ใจก็จริงเละโจอู่กำแพงตันเล่า ตอนนี้นางก็กำเก่าได้ปิกฟื้นตันเล่าเนไป อย่าไปเจ็บหัวใจหน่อยปันคำเศร้าโศก ตาโลกอายยินลู่ก้อยจื้อจำกำ ในธรรมหูหันเจจึงหลายผูก หน้าบ้านเดียววันนี้แพ้วลูกขาฟันซ้ำอย่าไปเหตุปอสองก็ดีกาวัน ฟุ้งไตยองไตยางมาหัน เปิ้นก่อปอเสียนโกซาตัน จุมปินนางจึงหมายก่อเปิ้นหักยอมโต ที่มาปันคำใจ และตาเอาเมโตไดนี่โกกาเปิ้นขึ้นว่าได้มีกำเหมือนเก่าไกวเล่าอู่กำเข้มไอแล้วก็จื้อจำเอาหือเป็นเงาเต็มโตไว้ไปใจและจำจื้อ หน้าบ้านเดียววันนี้บุญนือแล้วก็ใครบอกหือเปิ้นลู่ตามข่าวบิเสียนดอนตัวนี้ตามกวนจ้าและออกทำว่าไว้ตัวนี้นาทีตานคิดไกลหือจับแหงแนวต่างเรื่องนางว่าไปแล้วโหที่แต่เมื่อก่อนแล้วก็กึดสอนหนังเติกเก้าอู่เล่าพบแพ้วเตือนนี่ใจของพญาปัญญาเด็ดเดะเดียวนี่ตานอินตานภูมิมามนำลดมาตันว่าซ้ำเบาผิดแนวต่างเตือนนี่นาทีวางกำจานี่ก้อยบอกเมื่ออ่อนอายเตือนนี่ลาจักใหญ่กำเขาก้อยเนเล่าเมื่ออ่อนเรื่องอันพญาวิเศษดอนพร้อมโหที่แต่เมื่อก่อน หน้าบ้านเดียววันนี้ฟังเตาะปะโตยุนยุนฝุ่นแก้มเมยมาจังตกยำเต่าในนาถมโบกตัวนี้กุนตกหลาเสียงจอยที่ตกไก่กำไพ นาทีใครเราวิเสียนดอนเจ้าตุนคำอันมีกาลาด หน้าบ้านเดียววันนี้กับตึงนางหนุ่มเหนาจัดเจอสีโนมายา ได้ปิ้นนางราชามาที แล้วก็เอากันสุขสำราญและปิ้นเจ้า ยังมีลูกฮักนอนอยู่เฝ้ากู้มืออ่อนอือไปมา ชื่อว่าจาดีและกันหา สองขสัตถานี่อยู่แฝงอยู่เฟเล็บข้าง ป้อแม่ได้ปิ้นเจ้าจ้างเพิกงางอน ตี้เวงหลงนคร กว้างเจียงใจและยศอาจ มีตังปัจจานาราชขาไพฟ้าปัดเป็นการกัน วันวันใด ขึ้นหอคำนิทายสวย อะมวยแน่นขับไว้กูกอง ปะนี่กุนหลายเปเนิงนอง จะดูกัดกัง หน้าบ้านเดียววันนี้ยังมียาจกและกุนตก เขาก็ไหลหลั่งเข้าพังพร้อมว่าขอน้อมเปิงตันก็ดีกา ยังเบามีตี้บกเละบาง ตันก็ลุกเตอินนี่เตภูมิลุงสั่ง ยังมีจ้างเผือกแก้วติบล้นดุงเกิดกับตาม มหาเสนาติดดำได้นี่ได้ก็ปิ้นเจ้าเวียงดงนครใหญ่ อยู่ตั้งแฝงไฟขึ้นโปงจ้างหลังกุงงางอน บ่มีตี้จักเสียนคอนนี่ลิงเจิญจักใจ เวียงใหญ่เจ้าเบาคายและโปไพเมืองตุน สุขกับบุญนี่จำเดินเต็งเต้า จะมีฝูงหมากเข้าเม็ดน้ำก็ลู่หมากหงใส ตามใจเจ้าโยตานวันเซนโกด หน้าบ้านเดียววันนี้ได้โผดขาไพฟ้าและผู้ตกกุนพัน สุขบานใจและหมากผู้ลูกใหม่ มีเบาไหลตึงสิ่ง ขึ้น มีเบาไหลตึงสิ่งทุกสิ่งนานา เตอนี้นาทีเจียนจาตานตามธรรมบทบาท จะมีเมื่อกาลิงกาลาด ฝนขาดแห้งดินแดงกุนพุง นะกะก่อสูงเข้าในนาแห้งเหี่ยว บ่มีน้ำเตียวผายเมืองขาดไฟยาปัง เหมือนกันพร้อมตึงเมืองลำบาก ปินดินแตกขาดสิ่งตึงซ้ำ เหมือนตะอึบเขาอยากแกงและปี้เอ้ยวัน เขาก็เลิกเอาจะโหแข็งบอกกันมาพร้อม เฮาปึงโกนไปปฏิบัติไหว้นบน้อมและตุนปอวิเสนดอน ตี้เวียงดงนครนี่แต่ควันและปินเจ้า เขาก็นุ่งเครื่องพราหมณ์ปู่เฒ่าเป็ดก็นำแลบคำขอ เอายังสอบอจ้างงางอนตัวผาเสริฐ ตกเลือดใหม่เขาแต่ห่างแตงแดนโค ปัดเตขาดโหสื่อพื้นขาวนอเฮว อย่างเตียวผายตั้งกุงก็เอาปุงเหมือนพาม เตียวแทดตามลำได้กันในห้ามดูโกและแอวกุง อย่างสอดแน่นโค้งคุมจักไก่ปองถึงเวง ปอกายินเสียงจ๊างงางอนร้องแหน เสียงเสนียนกำเวงเจ้านครใหญ่เพดี เขาก็อดขันตีขึ้นหอคำนิพพาสัตว์ วิเศษตาละเจ้าพอแล้วพราหมณ์เฒ่าแปดกุน ตันก็ดุงมาตรงถามดูคักที เรียกว่าพราหมณ์หากมารอดนี่เสเตมีเรื่องการสัง ณ บัดเดียววันนี้เขาก็เอากันน้อมย่อมือและบ่ขาด ยามนั้นเพราะเปื้อข่อยหากได้เกื้องเตนี่ขอน้อมเปิงตันก็ดีกา ยามนั้นตันก็ยศเบามิติบกแลบาง ตันจึงขึ้นว่าได้วางตันโดยจอบ เจตาหีทอกนำ ขึ้นเดะอย่าตกใส่มือพราหมณ์ ยอตันแล้วคุณอินเยี่ยมพอ ไผดอด้วยดอกไม้และกำเผาลุงมา อย่ามีเตียวว่าบุญเตียวดาลองซาซาและบ่ขาด เขาก็มาลักห่างเอาจ๊างโป่งแก้ว จึงตะนี้ภาคเสเวง ยามนั้นเสียงนั้นฟ้าตึงลินปอไว้วัน น้ำสมุทรปันแหล่นไปปืนคำเคิกตีฟอง ผิวป้อนจ๊างงางอนตัวผาเสริฐ จุกะไปลอดเมืองกาลิงกาลาดกว้างตอนเต้านี่ฝุ่นดังดุงมา ไผปอบ่จางมึนหูมึนตาแลตกหลังมากู้มือ ยามนั้นเข้าโฮงน้อยเจตาขุนทอดใบ ณ บัดเดียววันนี้ตามใจเจ้า ตามใจเขาในนาและก็เกี่ยว ก็เหนียวขึ้นใส่เหล้าและติ้มไว้อยู่เย ปอโตเปสะเนอ่อยดอนนาและปลูกไม้ ตัวนี้นาทีเนไผแถงแถมยอมไปกว้างยาวหยดสุดตา นาก็จะถึงหนังวิเศษดอนตุนผาเสริฐ ยามเมื่อตันเละได้ตันจ๊างเผือกแก้วติบล้นอุ้งอาจผิวใส ลดมาผิดใจพร้อมปาจาและเกตใหญ่ ไผเบาสู่สักก่อและขับเจ้าออกหนี ในเมื่อปีเปิกแสน เมืองเจตุตลานครนี่ปอได้แสนควันเฟิงฟ้าว ตุนใหญ่เต้าตีเหงาก็ตุนเจ้าเบาขี้ ไผเมืองขับโหนี้ปันได้นี่ตานก็บ่ปันและขี้ใด เจ้าก็มาลักห่างโคแล้วโจลูกเมกวัน โจกันก็แลวันเจปาลูกน้อย เบาต่ำก้อยใจเจ้าตุนใหญ่วิเศษดอน ยังมีอินตาฟางเห็นจอบ ก็ไปกับกีบ ณ บัดเดียววันนี้จะมีลุ่มทีบใหม่ในห้วยงอยย้อยใส่ตัง ลู่ตกลู่พันใจเจ้าตึงนาง เจ้าตึงนางลำบาก ได้พักบ้านเมืองเก่าเข้าสู่ดุงดี ในหิมพานต์กว้างกำเดียวก็จอด ตันดอดแล้วตี้วงกตศาลา อินตาพร้อมกุมภัณฑ์กับกีบ เจ้าก็มาเนรมิตหื้อพังพร้อมเนี่ยตี้อยู่จองนอน ปุนว่อนมกเละใจเจ้าตึงนางและลูกอ่อน เบาหอนได้กินจิ้นกับข้าวเหมือนอยู่เวียงคำ อยู่ตังตันกำวัดได้บุญนี้กินกะหมากมันลูกไม้ กันว่าวันพูกแจ้งมาแล้วนี่แม่หาเกยไป ในลุงไพแอ่วหาลูกไม้ ละลุกไว้แล่นดิน ขึ้นและแอบปอปิดตา ยามนั้นแม่ก็เสาะหาเต้าลุงไพและเต้าลุงไพใส่หมาก กันว่าแม่หากได้ปอกแล้ว ขึ้นลุกแล่นมาหา แม่ก็มาลมดาดีนี่ยังเฟดปันลูกน้อย เบาต่ำก้อยใจเจ้า โจกันได้อยู่ห้องป่าไม้และตี้เขตอาราม ติดตามกันนี่อยู่วังเวทไว้ ยังมีน้ำบ่มีแลบไก่ใสอยู่ยินยิน บุญจะก้อยไขเล่าตุนทุ่งสินเจ้าภาวนาตี้ในป่า จุดจายังเศร้าหนีห้องไม้ยังมี ตามวิธีบุญเนี่ยปันคำใจก้อยก่อนโบหันหื้อจับแบบ มันของเลิกแลบเตกำปอได้ไม้ใหม่ 2-3 วัน หื้อได้โจกันตั้งใจฟังเรื่องใหม่ เฮาก้อยขับใส่ด้วยศรัทธาเก่าแม่หกโหโค ตอนนี้เราก็จิงโจกันเมื่อนาโคกายเมื่อเมืองฟ้า กันอีหลาว่าแล้วตกอายสืบตาม ตอนนี้จะก้อยเล่าตามการห้องในธรรมสุดขีด ตามฮีตห้องเมื่อเก่าได้สืบกันมา บึดหนึ่งแก้วพี่น้องเสียงก็อยู่เจนจา ตอนนี้จะก้อยรับอาสาสืบกำเมื่อแถง จะไปแหลงเจ็บต้องลักไปเมื่อไหน หื้อมันจับหัวใจและตาหน่วยนินในอีแก้ว กันว่ากำปากหลาลาดแล้วตกอายสืบเมื่อ บึดหนึ่งแก้วปันร้อยแล้วก็สืบสายาเคอ ก็ยัง เดียว